ประกอบกับมีความ เป็นวิถีชีวิตในการเดินทางผ่านไปมากับประเทศมาเลเซียอยู่เป็นประจำ ทำให้หน่วย ได้สนธิกำลังกับชุดปฏิบัติการด้านการข่าวร5002ครับเพื่อ คือการบูรณาการร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ กรณีที่จับกุมได้ที่ผ่านมา เกิดจากข้อมูลข่าวสารจากเครือข่ายภาคประชาชนครับโดยมีพื้นที่ล่อแหลมด้วยกันทั้งหมดดังนี้ครับ พื้นที่ท่าเรือตำมะลังและชายฝั่งโดยรอบ พื้นที่ที่เราอยู่
กระบวนการควอรันทีนเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ทั้งที่เข้ามาผิดกฎหมายแล้วก็ถูกตามช่องทางที่ถูก ทั้งนี้ทั้งนั้นในกระบวนการ ควอรันทีนเนี่ย เราทำให้เราสามารถที่จะสกัดกั้นบาดขึ้นมาในรอบที่สองเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง นอกเหนือจากแรงงานพี่น้องเรา คนไทยที่ ยังหลงเหลืออยู่จะกลับเข้ามานะครับเราก็ต้องคอยเฝ้าระวังเขาเหล่านั้นเข้าสู่กระบวนการไม่ว่าจะลักลอบเข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาช่องทางที่ถูกต้องกันแล้วแต่นะครับ เรายังคงต้องเข้าสู่กระบวนการควอรันทีน นะครับเพื่อความปลอดภัยเราต้องควบคุมต่อไป ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ เป็นห่วงอยู่ในขณะนี้และก็ฝากตรงนี้ก็ต้องมีความเข้มแข็งหลังจากมรสุมนี้แล้ว ต้องติดตามสถานการณ์การอพยพของผู้ อพยพละทิ้งถิ่นฐาน ชาวโรฮิงญา ที่จะผ่าน จากรัฐ ยักษ์ไข่อารากันของเมียนมาเนี่ยไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านเราเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหามาตรการนะครับในการดำเนินการตามข้อตกลง คณะกรรมการ งานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กระบวนการค้าของผิดกฎหมายนะครับ เรา ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ จากพี่น้องประชาชน จากผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ มันก็ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับเป็นหลัก ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมก็ถือว่าแนวชายแดน ของเราด้านจังหวัดสตูลไม่น่าห่วง ผลกระทบทางด้านความมั่นคงก็จะไม่เกิดขึ้นหรือว่า มีเกิด
ใช่ค่ะ
คือพอมันเป็นชายฝั่งมันเป็น ท่าเรือมันตรงไหนก็เข้าได้เรือถ้าเรือเล็กหน่อยมันก็เข้าได้
เอาได้ เห็นไหมครับภาพทุกคน